ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ มาดูเรื่องนี้กันครับ ใครที่ลักเบี้ยพี่ลักเบี้ยน้องแล้วคิดว่าไม่มีอะไร แต่ว่าพอหลายหนหลายทีเข้า พี่กับพี่น้องกับน้องละครับ ถูกแจ้งจับเหมือนกัน เขตนี้ทีมช้างศึกสองเลตชดสี่สามสี่พัทลุงครับ ลงพื้นที่ไปที่หมู่สองตำบลท่ามะเดื่ออำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุงนะครับ ไปจับเอ็กซ์นฤนาถกำลังห้าว สิบเก้า ปีเองครับ เพราะว่าถูกพี่สาวแท้ๆแจ้งจับเพราะลักเบี้ย หมื่นสามพัน ครับ ไปซื้อมือถือ ไอ้ที่เรื่องต้องถึงโรงพักต้องแจ้งความนี่ไม่ใช่ไรครับ ต้องการดัดนิสัยดัดเสียตั้งแต่ สิบเก้า นี่แหละครับ เดี๋ยวปล่อยไว้มันจะยาวได้ใจเลยเถิดไปกว่านี้ครับ ทีมช้างศึกสองเลเข้าไปดักจับที่วัดครับ ตอนไปทำบุญร้อยวันพ่อ รอจนออกจากวัดไปซื้อขนมที่ร้านขายของชำใกล้ๆวัดนั่นแหละครับ เดี๋ยวไปดูภาพตอนจับนะครับ เอ็กก็งงๆ และก็ขอกลับไปทำบุญร้อยวันพ่อต่อที่วัดนะครับ ไปดูครับ
ตัวเด็กมาจับก่อนเนาะเดี๋ยวเบียร์กูคุมตัวเดี๋ยว
อ๋อ เดี๋ยวผมเดี๋ยวพี่ได้เด้ง
นี่ไปไปวัดก่อนได้ไหม
นี่นี่
ได้
พี่
ได้ได้ได้
ได้เดี๋ยวพี่พา
ผมทำบุญก่อนครับ
เออได้ได้
เออเดี๋ยวพี่พาแป๊บเดียวเอาเอาน้องได้เปล่าก่อน
นี่ เราเราเป็นบุคคลตามหมายจับไว้เนาะ
เออ
เรื่องเขาแจ้งความเรื่องนู้นหลักหลักเบียน
เอาไม่อ่ะแบบปีผมยอมความนะ
เออนี่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวผม มีมีมีลิงก์กดมาอะไรมั่งในเปล่าในได้ไม่นะ
ไม่อ่ะพี่ครับ
อืม
ต้องก่อนเลย
รถ เออเดี๋ยวลอง
พี่บ้าในวัดก่อนเลยพี่นะ
ได้ครับผมมาได้ได้แต่นี่พี่มากันเองมาย้ายไปน้องเอ็นก่อน
วิดีโอให้จุดพี่นนท์ข้ามมา
โอเค
โอเคเดี๋ยวครับผมคุมตัวไปทำบันทึกแล้วก็
พี่บ้าไปวัดก่อนนะ
ได้ได้ได้เออเดี๋ยวก็คุมตัวไปทำบันทึกกันเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ นี่นี่นี่น้อง สิติน้องน้องสิติน้องรองก็พาไปวัดอันมั่วปีไม่จำเป็นน้องทำตามน้อง เนาะปีปีบอยฟังก่อนเนาะปีถ้ามัดควบคุมตัวเราไปทำบันทึกจับกุมที่โรงพัก
ผมก็นะพี่นะทำบุญก่อนได้ไหมครับ
อันนี้นี่ฟัง
เออฟังพี่ก่อนนั่นแหละฟังพี่ก่อน
กับกับฟังกับฟังปีก่อน
ครับพี่
ไม่ใช่ว่าน้องทุกจับแต่ถึงน้องอีก้อนู้ก้อนี่นะ
ครับ
น้องต้องเสียเจ้าหน้าที่ก่อนเนาะ เจ้าหน้าที่ก็มาจับกุมตามไม่จับเนาะน้องเป็นบุคคลตามไม่จับถึงน้องรักกัน น้องก็ขโมยเงินก็ เอาตรงๆเงิน
ขโมยเคยเนี่ย
ปีเช้าครับ
เออเงินปีเท้ากี่บาท
อ่า
หมื่นต่อไหน
มาเมื่อเนี่ยครับ
อ่า นะ
นายรถอะไรกันครับ
มันเป็นความผิดของเรานะซึ่งการที่เรา ตามที่เจ้าหน้าที่เขาจับเนี่ยเราจะมาข้อนู้นข้อนี้เราก็ได้แต่ว่าอยู่ที่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ว่าจะให้หรือไม่ให้
ครับ
เนาะ
ผมก็นะพี่นะ
เออน้องพยายามพูดจาดีๆ
ครับ
นะมีสตินะบางสิ่งบางอย่างให้ได้ก่อนก่อนที่ว่าจะควบคุมไปโรงพักแต่เดี๋ยวแต่บันปื้อต้องไปโรงพักบางแก้ว
ครับพี่
นะน้องนะเออน้องเข้าใจแล้วเนาะ
ครับ ก็ใช่ครับ
อ่าพอยันน้องเป็นบุคคลตามหมายจับนี่ถูกต้องไหมครับ นะ
ครับครับ
อ่าแล้วก็ไม่เคยถูกจับตามไม่นี้มาก่อน
ตามมาจับนี่
ไม่ครับ
ถูกต้องไหมปันปื้อเดียวที่น้องก้อนเดี๋ยวปกปีภาพอยู่แล้วแต่ว่า
ของครับ
น้ำเที่ยงกันไว้อย่าก้มกู้ไปว่าเจ้าหน้าที่ต้องป้าไป
ครับ
นะเออนะ ให้ใจก็ให้ใจเรามันน้องก็ให้ใจปีปีให้ใจน้อง นะ
ครับ
โอเคนะ
ครับ
เจ้าหน้าเอาตรงๆเจ้าหน้าที่รอไหมนี่
ไม่ครับ ไม่ครับ
ไม่นะเออน่าจะคุ้ม
เออเห็นไหมยิ้มได้ก็ไม่เบียดไม่ต้องกลัว
ครับ
เดี๋ยวพี่จะเด้งไหมจะเด้งไหมนะ
นะโอเคเดี๋ยวไปไปที่วัดก่อนเนาะ
ครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวจะแดงไหมนะ
โอเค
พี่ๆตชดทีมช้างศึกสองเลก็ใจดีนะครับทำตามที่ขอพากลับไปทำบุญพ่อต่อที่วัด และก็แจ้งให้ญาติทราบเรื่องที่ถูกจับครับ เชื่อไหมครับ ญาติไม่ผันแลเลย เฉยครับ ไม่มีใครมาดูเลย ถ้าออกรูปนี้ที่ผ่านมา น่าจะดีๆทั้งเพครับ แล้วก็พาตัวไปทำบันทึกจับกุมที่สภ.บางแก้ว แล้วก็ส่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีนะครับแต่ว่าก่อนที่จะส่งตัวพี่ๆก็สอนน้องซะหน่อยครับ สไตล์ทีมช้างศึกสองเลทุกครั้งก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ จับไปพลางสอนไปพลาง อย่างว่าครับรุ่นนี้บางทีพ่อแม่พี่น้องพูดไม่ฟังอยู่ในวัยกำลังเรียนรู้ ยิ่งพูด ยิ่งเตือน ยิ่งรำคาญคิดว่าใหญ่แล้วโตแล้ว ไปฟังจ่าตั้มสอนน้องครับสำนึกยกมือไหว้เลย
บทเรียนวันนี้คืออะไรรู้ไหม เรื่องเวลานะพี่โต้ให้ฟัง เวลานี่มันแบบมันเดินเลยมันมันถอยหลังไม่ได้ วันนี้เป็นวัน ทำบุญร้อยวันใช่ไหม ถูกไหมต้องพอ ถ้าเกิดเราไม่มีคดีปะเนียนเราก็อยู่ในงานทำบุญร้อยวัน ถูกไหม เนี่ยที่พี่บอกว่าเวลามันมันย้อนลบไม่ได้เพราะฉะนั้นเช็ดเหลืองเช็ดราวนี่ กลับตัวกลับใจแล้วก็ทำตัวไม่เนาะอายุหน่อยๆสิบเก้าปีเลย
บุ้ง
นะ
ตุ้มต้มติดติดเออ
ติดไม่ติดแต่เดียวอยู่ที่พนักงานสอบสวนในการ สอบถามสอบสวนเรานะแล้วก็อยู่ที่เจ้าถูกเจ้าความก็คือพี่เจ้าเรานะต้องคุยกันเลยในปีในในฐานะเป็นบุคคลอ่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่มาจับตามมาจับแค่นี้หรอกหน้าที่ของพี่ เนาะ
ครับ
หน้าที่แต่ปีก็เป็นกำลังใจให้เราเนาะ
ครับ
นะเช็ดเหลืองเช็ดเล่าก็ ทำตัวเป็นคนดีเจอบีบีเนี่ยตักใต้ได้ นะเออไม่ใจไม่ไม่อย่าดอกคนไหนกันนะเออ
นะ ไม่ไม่
เออโอเคเนาะ